สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิชชุตา สกุณาเรืองศรีนะคะ เป็นผู้ทำวิจัยเรื่องการหาประสิทธิภาพชุดฝึกทักษะออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Live Worksheet นะคะ เรื่องการบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไป วิชาการบัญชีเบื้องต้นของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 ห้อง 1/1 สาขาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ก็ทำให้วิทยาลัยเนี่ยมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะคะ ในการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์เนี่ยก็ทำให้เด็กเนี่ยมีเกณฑ์การเรียนเนี่ยค่อนข้างต่ำไม่สนใจบทเรียน แล้วก็บทเรียนเนี่ยเป็นค่อนข้างที่จะเป็นทฤษฎีแล้วนำไปสู่การปฏิบัตินะคะ บทเรียนค่อนข้างยากนักเรียนก็ไม่เข้าใจนะคะ ดังนั้นผู้วิจัยเนี่ยจึงได้พัฒนาชุดฝึกทักษะออนไลน์โดยใช้โปรแกรม Lightroom เนี่ยเข้ามานะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้และมีทักษะแล้วก็ไม่เบื่อหน่ายในการเรียนนะคะ สามารถนำทฤษฎีที่ได้รับเนี่ยไปต่อยอดแล้วก็ทำแบบฝึกหัดได้ แล้วก็ทำชุดฝึกได้ค่ะ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะคะ 1. เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพชุดฝึกทักษะออนไลน์ เรื่องการบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไป วิชาการบัญชีเบื้องต้นของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 ห้อง 1/1 นะคะ สาขาการบัญชีวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ 2. เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ก่อนและหลังการเรียนรู้ วิชาการบัญชีเบื้องต้น เรื่องการบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปนะคะสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 ห้อง 1/1 สาขาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีด้วยชุดฝึกทักษะออนไลน์ 3. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียนด้วยชุดฝึกทักษะออนไลน์ วิชาการบัญชีเบื้องต้นค่ะ กรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะ ตัวแปรต้นนะคะ ก็คือชุดฝึกทักษะออนไลน์ด้วยโปรแกรม Live Worksheet เรื่องการบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปค่ะ ตัวแปรตามนะคะ ก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องการบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไป วิชาการบัญชีเบื้องต้นค่ะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ ประชากรก็คือนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 นะคะ คณะบริหารธุรกิจ วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีจำนวน 6 ห้องนะคะ มีนักเรียนทั้งหมด 178 คนค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ก็คือนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 ห้อง 1/1 สาขาการบัญชีวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีนะคะจำนวน 29 คน โดยเลือกแบบเจาะจงนะคะ อันนี้นะคะเป็นภาพประกอบนะคะ เป็นการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์นะคะ แล้วก็มีการนำชุดฝึกทักษะที่สร้างด้วยโปรแกรม Live Worksheet มาใช้นะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเอาความรู้แล้วมาตอบแบบฝึกหัดได้ค่ะ ผลการวิเคราะห์นะคะ ตารางที่ 1 นะคะ ก็คือการหาประสิทธิภาพชุดฝึกทักษะออนไลน์โดยโปรแกรม Live Worksheet นะคะ ก่อนเรียนหรือระหว่างเรียนนะคะ อยู่ที่ 80.17 ส่วนหลังเรียนนะคะ อยู่ที่ 89.31 นะคะ ก็คือสามารถสรุปได้ว่าเป็นไปตามเกณฑ์ 80/80 ตามที่กำหนดไว้นะคะ ตารางที่2นะคะเป็นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ จะเห็นได้ว่าก่อนเรียนเนี่ยจากจำนวนผู้เรียน 29 คน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 16.03 นะคะ หลังเรียนจำนวนเด็กเนี่ยมี 29 คนเช่นเดิมนะคะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 17.86 นะคะ ค่า SD อยู่ที่ 0.76 นะคะ เป็นไปตามเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้อยู่ที่ระดับ 0.05 นะคะ แสดงว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในการหาประสิทธิภาพชุดฝึกทักษะออนไลน์ด้วยโปรแกรม Live Worksheet เนี่ยมีประสิทธิภาพนะคะ ตารางที่3เนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์ความพึงพอใจ ในการใช้ชุดฝึกทักษะออนไลน์ด้วยโปรแกรม Live Worksheet นะคะ รวมทั้งหมด 5 ด้านเนี่ยค่า x bar นะคะอยู่ที่ 4.49 SD อยู่ที่ 0.70 อยู่ในระดับความพึงพอใจมากนะคะ ผลการ พัฒนาและต่อยอดนะคะ เป็นการสรุปผลแล้วก็การพัฒนาและต่อยอดนะคะ ข้อที่1นะคะ ผลการทดสอบประสิทธิภาพชุดฝึกทักษะออนไลน์ด้วยโปรแกรม Live Worksheet เนี่ย พบว่าการใช้ชุดฝึกทักษะออนไลน์ด้วยโปรแกรม Live Worksheet ด้วยเรื่องการบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปวิชาการบัญชีเบื้องต้นมีประสิทธิภาพเท่ากับ 80.17/89.31 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าชุดฝึกทักษะเนี่ยมีประสิทธิภาพเป็นไปตามเกณฑ์ 80/80 ที่กำหนดไว้นะคะ ข้อที่ 2 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและก็หลังเรียนนะคะ โดยการใช้ชุดฝึกทักษะเนี่ยเราจะมีความแตกต่างทางสถิติในระดับ 0.05 แสดงให้เห็นว่า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเนี่ย มีประสิทธิภาพค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ผลจากการ หาความพึงพอใจของนักเรียนที่ใช้ชุดฝึกทักษะออนไลน์ มีประสิทธิภาพแล้วก็ได้รับความพึงพอใจทั้ง 5 ด้านนะคะ อยู่ในระดับมาก x bar อยู่ที่ 4.49 SD อยู่ที่ 0.70 ค่ะ ข้อเสนอแนะในการนำการวิจัย ไปใช้นะคะ ก็คือ เราสามารถนำชุดฝึกทักษะออนไลน์ด้วยโปรแกรม Live Worksheet เนี่ยไปใช้ได้เพื่อเป็นการประหยัดเวลาในการเตรียมการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็ทำให้การสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพโดยใช้ เป็นสื่อควบคู่ไปกับการเรียนการสอนปกติในชั้นเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นเรียนปกติหรือเป็นชั้นเรียนออนไลน์นะคะ แล้วก็มีครูเนี่ยคอยให้คำแนะนำแล้วก็อธิบายเพิ่มเติม แล้วก็คอยอำนวยความสะดวกในชั้นเรียนนะคะทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง แล้วก็สามารถเพิ่มเติมต่อยอดได้ สามารถใช้ชุดฝึกเนี่ยไปกับวิชาอื่นๆได้ด้วยนะคะ ข้อเสนอแนะเพื่อการที่จะนำไปใช้ในครั้งต่อไปนะคะ ก็คือเราก็ต้องศึกษาข้อบกพร่องของผู้เรียนในชั้นเรียนนะคะ เพื่อที่จะดำเนินการสร้างและพัฒนาบทเรียนในวิชานั้นๆ และสามารถต่อยอดไปใช้กับวิชาอื่นๆได้ เพื่อพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพค่ะ